สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแวงน้อย วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวสุดคนึงภูชาดา ครูผู้ช่วย พร้อมบุคลากรกศน.ตำบลละหานนา ร่วมต้อนรับคณะกรรมการตรวจเยี่ยมและตรวจติดตาม ผลการดำเนินงานโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านศีลห้า จังหวัดขอนแก่น ตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดท่าละหาร ตำบลละหานนา อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอแวงน้อย รับการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินความพร้อมของสนามสอบปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากท่านศึกษานิเทศ ดร.เสาวรสพลโคตรพร้อมคณะ โดยได้จัดการสอบในรูปแบบออนไซต์ ภายใต้มาตรการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอแวงน้อย ได้ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งพนักงานราชการรอบที่สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอแวงน้อย วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอแวงน้อย ได้ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงาน พนักงานจ้างเหมาบริการ บรรณารักษ์ เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล และแม่บ้าน ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอแวงน้อย วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้าราชการพร้อมบุคลากรทางการศึกษา ร่วมงานมุทิตาจิต เกษียณอายุราชการ ผู้บริหาร ข้าราชการ และบุคลากรทางการศึกษา ณ สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแวงน้อย ขอขอบคุณค่ะ